กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับ เราอยู่ในช่วงสนทนาของรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมานะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ทวิปกิตยาภรณ์ท่านเป็นประธานคณะทำงาน ศูนย์ประสานความร่วมมือการวิจัยทางคลินิก หรือว่า ThaiTECT และท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทางการแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยนะครับ ในช่วงนี้เราจะมาขยายความคำว่า ThaiTECT กันนะครับ นั่นก็คือ Thailand Towards Excellence in Clinical Trial ช่วงที่แล้วได้ทราบนะครับอาจารย์ว่าทำไมถึงต้องมีการทำวิจัยทางคลินิกนะครับว่าอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ต่อคนที่มาเป็นอาสาสมัครโดยตรง แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราทุกคนโดยรวมในสังคมนะครับจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ทีนี้ในส่วนของไทยเอง ThaiTECT ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้ด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่าฮะตัว Thailand Towards Excellence in Clinical Trials เนี่ยฮะ
ครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับคำถามจริงๆก็คือเป็นความมุ่งหมายของไทยนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
ไทยได้เข้าไปร่วมสู่ร่วมกระบวนการอันหนึ่งที่ในการทดสอบทางคลินิกเมื่อกี้ผมพูดในสัตว์เขาจะมีกระบวนการที่เรียกว่า จี แอล พี
อือฮึ
นะครับในคนเนี่ย
Good Lab Practice เนี่ยใช่ไหมฮะ
good ฮะอันนั้นคือ good laboratory practice
อือฮึ
ในมนุษย์การทดสอบทางคลินิกเนี่ยจำเป็นต้องมีมาตรฐานอันหนึ่งที่โลกยอมรับกันทุกที่ทั่วโลกถ้าใช้มาตรฐานนี้ก็คือยานั้นเชื่อถือได้นะฮะเอาว่ากันง่ายๆอย่างนี้ก็คือ Good Clinical Practice หรือ จีซี
อืมจี
พี
ซี พี
ผลิตภัณฑ์ต้องเป็น จี เอ็ม พี
อื
Good Manufacturing Practice สาม
ม Manufacturing Practice
จี นะครับ
อืมครับผม
ภายใต้ จี ซี พี เนี่ยประเทศไทยเมื่อเมื่อ adopt คือรับ จี ซี พี หลักการเข้ามาประเทศไทยก็มีการลงนามร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับทบวงมหาลัย
อือฮึ
ในขณะนั้นนะครับก็คิดว่า คงจะมีการประชุมผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อือฮึ
นะฮะก็เกิด ThaiTECT
อืม
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เรียกว่า ThaiTECT แหละแต่ว่าก็ใช้ชื่อนี้มาครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่นั้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด
อือฮึ
เราประชุมกันปีละครั้ง
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ผู้ที่มีส่วนร่วมเราก็เลยผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
อือฮึ
นะฮะผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยนะครับอย่างในปีนี้นะครับก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข
อือฮึ
กระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะครับ เองแล้วก็เครือเครือข่ายวิจัยคลินิกสหสถาบัน
อือฮึ
มูลนิธิส่งเสริมวิจัยทางการแพทย์นะครับชมรมจริยธรรมการวิจัยในคนในประเทศไทย
ครับ
สมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์คือพรีมา
อือฮึ
นะฮะ รวมทั้งองค์กรที่รับทำสัญญา ที่รับทำวิจัยตามสัญญาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Contract Research Organization
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
อืม
รับเป็นเจ้าภาพ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ภาคเอกชน
อืม
ได้รับเกียรติ
อืม
นะฮะให้เป็นผู้จัดงาน
ครับ อืม
แก่นสารหรือธีม
อืม
ของการประชุมครั้งนี้ก็คือต้องการให้เกิดความร่วมมืออันดีระหว่างรัฐและเอกชน
อืม
นะครับในอดีตเนี่ยมันมีความไม่ก็ต้องเรียนตรงๆมีความไม่ไว้ใจกันอยู่บ้าง
อืม
ระหว่างรัฐเอกชนแล้วก็มีเส้นที่ตีแบ่งอยู่
อืม อืม
ซึ่งปรากฏการณ์นั้น
ไม่ไว้ใจในเรื่องอะไรฮะ
ก็อาจจะมองว่าไป
มาตรฐานในการวิจัยเหรอฮะ
มาตรฐานหรืออาจจะมองว่าเอกชนทำอะไรสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์
อืม
ซึ่งที่จริงแล้ว
มี business agenda แฝง
ฮะมี business agenda นะฮะ
อยู่ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูในประเทศที่พัฒนาแล้ว ผมจะเห็นว่าอย.ของอเมริกัน
อืม
เขาก็ลงมาช่วยเหลือ
อืม
ทางเอกชนรัฐบาลชาติต่างๆคือตราบใดที่เขาช่วยในสิ่งที่เขาช่วยได้แล้วก็เมนอยู่ในกฎเกณฑ์
อืม อืม
อาจจะบอกกฎเกณฑ์ว่าผมจะสอบคุณนะอย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วคุณสอบให้ผ่าน
อืม
ถ้านึกถึงนะครับถ้าใครเคยดูรายการของ Discovery
อืม
จะเห็นว่าการขึ้นทะเบียนการที่จะออกใบอนุญาตให้เครื่องบิน เอ สามร้อยแปดสิบ บินได้
อืม
ภาครัฐจะออกกฎกติกามาเลยเอกชนทำให้ได้ตามข้อสอบ
อืม อืม
มันจะมีความร่วมมือซึ่งกันและกัน
อืมอืม
นั้นในปีนี้เนี่ยเราก็พยายามจะทำให้เกิดธีมอันนี้เกิดขึ้น
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ จะจัดประชุมขึ้นในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ตุลาคม
ครับ
ก็มีผู้เข้าประชุมกะว่าคงรับได้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคน
อืม
นะฮะผู้ที่เข้าประชุมก็คือจะเป็นกลุ่มนัก ผู้บริหารแพทย์นักวิจัยพยาบาลหน่วยวิจัยทางคลินิกต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับครับ อืม
เราก็ไม่ ไม่ได้จำกัดว่าไม่ได้มีค่าลงทะเบียนไม่ได้มีอะไรจะจัดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
อือฮึอือฮึ
นะครับ สาระสำคัญที่จะคุยกันในวันนั้นก็คือเราจะนำปัญหาอุปสรรคที่มี
อืม
แล้วก็มาคุยด้วยกัน
ครับ
ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยหาทางออก
อืม
เราไม่พูดแล้วว่ามีปัญหาเรารู้ว่ามีปัญหา
อืม
เอาเสนอทางออก
ครับ
นะครับแล้วก็ มีเรื่องอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่เราจะต้องพูดในวันนั้นก็คือจะมีการพูดถึงร่างพระราชบัญญัติ วิจัยในมนุษย์ด้วย
อืม
ซึ่งเราจำเป็นต้องออกอันนี้ขึ้นมา
ครับ
ร่างพระราชบัญญัติอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อควบคุมดูแลและกำกับดูแลในเรื่องของการทำวิจัยในมนุษย์ให้เป็นรูปเป็นร่างสักที
ครับ คือ ThaiTECT นี่เป็นชื่อที่อยู่ตลอดใช่ไหมฮะเพียง
เป็นชมรมจะเรียกว่าใช้เป็นชมรม
คือคือคืออ่าเป็นชมรมแต่ว่าคือชื่อนี้จะไม่เปลี่ยน
นะฮะ ก็ยังไม่ยังคิดว่ายังไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้จดทะเบียนเป็นชมรมอะไรเป็นการรวมอย่างไม่เป็นทางการยังไม่มีรูปองค์กร
อะฮะ อ๋อ แต่ผลัดกันขึ้นมาเป็นประธาน
ผลัดกันนะครับผลัดกัน
ในการที่จะอย่างปีนี้ก็จะมีการประชุมซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ของ
ครับ ครับ ใช่
ของ ThaiTECT ในปีนี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ในการกำหนดมาตรฐานการวิจัยทางคลินิก
มาตรฐานหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยแข่งขันกับประเทศอื่นได้
อืม ครับ ครับ อืมครับ
จะเห็น
ครับ
เชิญ
จะเห็นว่า
จะเห็นว่าจริงๆเรามีคู่แข่ง
อืม
มาเลเซียสิงคโปร์
อืม
ไต้หวันจีน
อืมอืม
เหล่านี้เขาได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐบาลเต็มที่
อืมครับ
ในขณะที่ของเรานี่หลายครั้งที่เราจะต้องล้มลุกคลุกคลานเอาเรียนกันตรงๆ
อืม
สู้กันเอง
อืม
เรามาได้ขนาดนี้ต้องต้องชมว่าเก่งครับขอให้คะแนนตัวเองกันหน่อย
อืม อืม <laughs> โอเคดีครับดีครับอาจารย์พูดว่าอย่าง จี ซี พี ก็ดี จี แอล พี ก็ดีเนี่ยนะฮะอ่าเป็นมาตรฐานของโลกกำหนดคือ
ฮะ
โลกในที่นี้คือใครฮะ
เออจริงๆแล้วเอาผมจะยกตัวอย่างมาตรฐาน จีซี
อืม
พีอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็คือว่าเมื่อก่อน
Good Clinical Practice เนี่ยนะฮะ
Good Clinical Practice เนี่ยเมื่อก่อนเรามีปัญหาว่ายาที่ขึ้นทะเบียนในประเทศหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะจะไปขึ้นในจะไปขึ้นทะเบียนในอีกประเทศหนึ่งก็ทำไม่ได้เพราะมาตรฐานไม่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิฮะ
นั้นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยนี่เป็นการการแก้ไขปัญหาซึ่งผมชื่นชม
อืม อืม
เขาก็บอกเอาผู้มีส่วนส่วนได้ส่วนเสียมาหนึ่ง
อืม
ผู้ควบคุมกฎ
อือฮึ
อย.
อืม
สอง
อืม
สปอนเซอร์คือผู้สนับสนุนการวิจัยบริษัทยาต่างๆ
อือฮึ
สามนักวิจัย
อืม
มานั่งคุยกันสิ
อืม
วางกฎด้วยกัน
อืม
ที่คุณยอมรับได้ผมยอมรับได้ผมทำได้
อืม
หลังจากนั้นก็เลยเกิดคำว่า จี ซี พี
อืม
จริงๆแล้วมันมาจากคำว่า ไอ ซี เอช จีซี
อืม
พี ไอซี
อืม
เอช คือ International Conference
อือฮึ
on Harmonization
อืม
นะครับคือ Harmonization ทำให้เกิดความกลมกลืน
กลมกลืน
ขึ้นมานะฮะในกระบวนการต่างๆ
อือฮึ อืม
สำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนี้
อือฮึ
ชื่อจริงๆมันยาวกว่านี้นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า keyword คือ
ครับ
harmonization
อินเตอร์พอไหมฮะคือไปทั่วโลกไหมฮะหรือว่ายังกระจุกตัวอยู่แค่ประเทศที่พัฒนาแล้วหรือมีทุนในการพัฒนาวิจัยยา
international ใช่เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเทศไหนที่ใช้กติกานี้
ที่ใช้กติกานี้อือฮึ
ยาสามารถจะขึ้นทะเบียนได้ข้อมูลที่ที่ได้จากภายใต้กติกานี้สามารถจะขึ้นทะเบียนในประเทศกได้ประเทศขก็ควรจะยอมรับได้
ครับ อืมอืม อือฮึ อืม ไทยเราเอาอะไรไป contribute ในเวทีนี้บ้างฮะ
แต่ เราเรายอมรับหลักการนี้มาตั้งประมาณสิบปีละ
ครับอือฮึ
นะครับแล้วก็มีการแปลคู่มืออันนี้ใช้เป็นภาษาไทย
อืม
มามาตรฐานการทดสอบทางคลินิก
อืม
สำหรับการทดสอบทางคลินิกที่เป็นมาตรฐานในขณะนี้จะต้อง follow
อือฮึ ครับ
จี ซี พี
อืม
นะครับยาที่ได้ผลก็ได้ผลไม่ได้ผลก็คือไม่ได้ผล
อืม
อย่างยกตัวอย่างนะฮะขอยกตัวอย่างที่น่าชื่นชมอันหนึ่งอย่างการทดสอบวัคซีนเอดส์ที่ผมกล่าวถึงไปเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
อันนั้นเป็นความร่วมมือกันที่ดีระหว่างทั้งทบวงมหาลัย
อืม
ทางมหาลัยมหิดล
ครับ
นะครับ กระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะครับ หน่วยงานกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ
อืม
นะครับแล้วก็กองทัพบกไทย
อืม
นะฮะ
ครับ
ทำงานร่วมกัน
อืม
ได้คำตอบว่าวัคซีนเอดส์มีความเป็นไปได้
อืม
แต่มันยังขึ้นทะเบียนไม่ได้เพราะสรรพคุณยังไม่ถึงขีดที่กำหนดและตกลง
อืม ครับ อืม
เราทำงานขนาดใหญ่เลยนะประมาณหนึ่งหมื่นหกพัน
อืม
คน
อือฮึ
ในในขณะนั้นได้คำตอบที่โลกรู้
อืมอืม
นั่นนะฮะทำภายใต้มาตรฐาน จี ซี พี
อืมครับเราใช้ว่า towards excellence นะฮะสู่ความเป็นเลิศในเรื่องของ
ใช่
clinical trial นะฮะคำคำนี้เนี่ยอาจารย์เมื่อกี้พยายามเน้นว่าอย่างอาสาสมัครจะมาเป็นผู้ที่ให้การทดลองเนี่ยต้องเข้าใจภาษาง่ายๆเนี่ยความเป็นเลิศในการทำวิจัยทางคลินิกเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายเนี่ยหรือที่เราจับต้องได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ
ฮะ หนึ่งต้องถูกต้องหลักตามหลักวิทยาศาสตร์หลักวิชาการ
โอเค อ่าฮะ
ไม่ใช่เอาสารอะไรโมเมโมเมขึ้นมาแล้วก็อ้างว่ามันจะมีสรรพคุณไม่ได้อันนั้นดังนั้นขั้นตอนในการพิจารณานะฮะหลักการทางจริยธรรมเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าจริยธรรมมาก่อนวิทยาศาสตร์ที่จริงไม่ใช่
อือฮึ อืม อืม
วิทยาศาสตร์มาก่อน
อืม
นักจริยศาสตร์ในกติกาสากลจะเขียนไว้ว่างานวิจัย ที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์เป็นงานวิจัยที่ผิดด้วยหลักจริยธรรมเพราะมนุษย์และสัตว์เสียเวลา
อืม
โดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยต่อคำถามที่ไม่มีประโยชน์โพดผล
อืม อืม อืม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 
เพราะฉะนั้นขั้นแรกก็คือความเป็นเลิศต้องคือ
วิท science มาก่อน
science วิทยาศาสตร์มาก่อน
ครับ
นะครับหลังจากที่พิจารณาทางด้าน science แล้วก็จะมาดูทางด้านจริยธรรม
อือฮึ
ก็อิงหลัก สาม ข้อที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้เรื่องของ inform กันเรื่องของการให้ข้อมูล
อืม ครับ อือฮึ
เรื่องของการจ้างได้จ้างเสียเรื่องของหลักความยุติธรรม
อืม อืม
จะดูแลเขายังไง
นี่ครับ เอาละครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะอยากเป็นอาสาสมัครขึ้นมาละนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาฟัง
ฮะ
criteria นะฮะฟังมาตรฐานเกณฑ์นะฮะจากอาจารย์ในช่วงหน้าว่าอาสาสมัครเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรและรวมไปถึงโครงการอาสาสมัครอยากเล่านะฮะที่มีการทำเป็นเรียงความขึ้นมาเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับเกณฑ์
ThaiTECT อย่างไรกันบ้างพักกันสักครู่หนึ่งครับ